นี่ เป็นเรื่องแล้วบิดละหนึ่งร้อยใส่ได้เลยพี่ชายจ๋ารายการนี้ อันนี้แพ้นะอันนี้แพ้นะบอกไว้ก่อนนะพี่นะ ซีนเดิมไม่เอาแล้วพี่เห็นพี่อ่านเขาขอมาหรอกผมเลยเล่นให้ เอ้าลุยได้เลยพี่บิดละหนึ่งร้อยใส่ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนรายการนี้ ลุยจ้ะ ถึงพาราที่เหมาะสมเดี๋ยวผมแพ้ให้ถ้าเงียบ ผมลงไลฟ์แล้วนะ นอนดีฟ้า ห้าร้อยพี่บุญทิ้งหกร้อยพี่บอลมาแล้วพี่ พี่ รายการเนี้ยหลายพันพี่บอกเลย บอกเลยพี่ชายจ๋า ลุยได้เลยพี่แปดร้อยมาแล้ว มีใครให้มากกว่าแปดร้อยไหมครับพี่รายการนี้ ที่หาเรื่องลงไลฟ์ไม่ใช่นะพี่ปวดท้อง นำอยู่ที่แปดร้อยเก้าร้อยมาแล้วพี่พี่ใส่เถอะพี่ชายจ๋าพี่ พันหนึ่งก่อนมาพี่มันเกินอยู่แล้วพี่เนี่ยถ้าผมให้พี่เห็นรายการนะ มันเกินอยู่แล้วพี่เอานี่ นวะโลหะแก่ชนวนหน้ากากงอหลังพายงอพี่ชายจ๋า ลุยได้เลยพี่ขอบิดละหนึ่งร้อย พี่ยุทธพันห้า ไปกันได้ยาวๆพี่ชายจ๋าเดี๋ยวผมแพ้ให้ชมพันสองพี่นาทีไม่ทันแล้วใครไม่มีบิดแรกรอปาดรอจบไม่ได้พี่นำอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อย พันหกที่พี่บอลมาแล้วพี่พี่ใส่มาสักสองพันสามพันก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมแพ้ให้ชมพี่พันแปดที่พี่นายสองพันที่พี่ณรงค์ชัย เอาพี่อันนี้ผมพูดเลยร้อยสิบแปดท่านอะตอนนี้นำอยู่ที่สองพันแล้วพี่พันเก้าไม่ทันผมพูดเลยร้อยสิบแปดท่านพี่ผมรู้ พวกพี่รู้พารากันหมดแล้วเอาจริงๆพวกพี่อะรู้พารากันหมดแล้วไม่แพ้ไม่ได้ครับพี่อันนั้นพี่อ่านเขาขอมาแล้วมันเป็นรายการแบบไม่ได้พารารายการบนพี่ผมก็เลยให้ได้พี่แต่อันนี้ไม่ได้จริงๆพี่ชายเนี่ยถ้าผมไม่แพ้แล้วจบพันเก้าเป็นไง จบสองพันเป็นไงพี่ชายเพราะแพ้แล้วก็เกินสองพันอยู่แล้วพี่ นำอยู่ที่สองพันมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับพี่ โอ้โหพี่สองพันหนึ่งเหรอพี่ เนื้อนวะโลหะแก่ชนวนหน้ากากงอหลังพายงอนะพี่ชายนะ เปิดมาเจอเลขสวยเลขเรียงเลขตองพี่ชายจ๋า โอ้โหพี่สองพัน สงสัยต้องเซกู๊ดบายแล้วพี่ รายการนี้ โอ้โห แล้วพี่ดูดิเนี่ยแล้วมันศักดิ์ศรีลังทอคออ่ะพี่ชายจ๋ามีใครให้มากกว่าสองพันไหมครับ แล้วพี่ดูหลังนะหลังเป็นพายงอแบบนี้พี่ โอ้โหพี่ชายจ๋าสองพันจริงอะ ใส่ได้ใส่ให้น้องหน่อยพี่มีใครให้มากกว่าสองพันไหมครับ ลุยได้เลยพี่รายการนี้ ใครอยากได้ซีนเดิมนะอันนี้ผมแบ่งให้ได้เนี่ยอ่ะทอดอซาตินผมเหลืออีกองค์เดียวเนี่ยผมเอาพันห้าเดี๋ยวขอจบรายการนี้ก่อน โอ้โห พี่ชายจ๋า นำอยู่ที่สองพันพี่ พี่นวะนะพี่ชายนะ พี่ชาย นวะ โลหะแก่ชนวนหน้ากากงอหลังพายงอพี่ นำอยู่ที่สองพันหนึ่งพี่ สี่ เค ยังจบตั้ง สามพัน ฝ่าพี่ สามพันหก พี่แล้วอันนี้ศักดิ์ศรีเนื้อนวะ ถ้าเทียบกันตามหลักแล้วอ่ะพี่ชายจ๋า นวะศักดิ์ศรีดีกว่า สี่ เค นะครับพี่ชาย เออเสร็จเลยมีคุณ อ้าวจริงๆถ้าเทียบเนื้อกันแล้วพี่นวะสูงกว่าเนื้อ สี่ เค นะเพราะนวะเป็นรองแค่เนื้องอรายการเดียวเท่านั้นนะครับ สองพันหนึ่งร้อย พี่เอ็นมาแล้วพี่ ลุยได้เลยพี่ชายจ๋ามีใครให้มากกว่านี้ไหมครับหลังเป็นพายงอแบบนี้โอ้โหพี่ชายจ๋าน้ำตาผมจะไหลพี่ ตอกนำเลิกเลขโค้ด number สี่ เลขโค้ด number สี่หนึ่งสามพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจบรายการนี้ก่อนพี่อิ๋วพี่อิ๋วรอแป๊บหนึ่งพี่สี่หนึ่งสามรายการนี้นำอยู่ที่สองพันหน้ากากงอเนื้อนวะลังทอคอพี่ ตอกนำเลิก นำอยู่ที่สองพันหนึ่งร้อยมีใครให้มากกว่าสองพันหนึ่งร้อยไหมพี่โอ้โหพี่ชายจ๋า เป็นเรื่องแล้วพี่รายการนี้สองพันหนึ่งร้อย นับสามครับพี่โหพี่ใส่ได้ใส่ให้ผมหน่อยพี่พี่ชายจ๋านวะพี่ <laughs> นวะนะพี่ชายนะ โอ้โหเราบล็อกทอคอพี่พิเศษลังทอคอพี่ชายจ๋า ถ้าเป็นแบบนี้สงสัยต้อง say goodbye แล้วล่ะ มีใครให้มากกว่าหนึ่งไอ้สองพันหนึ่งร้อยไหมพี่ สองพันหนึ่งร้อย โอ้โหพี่ทำไมมันเบาจังวะเนี่ยพี่นี่รายการหลักนะเนี่ย พี่ชายจ๋านี่รายการหลักนะเนี่ยลองจากเนื้องอเลยนะเนี่ย นับสองครับพี่บิดละหนึ่งร้อยใครไม่มีบิดแรกรอปาดรอจบไม่ได้ อันไหนที่ไม่ไหวผมก็ขอเก็บไว้ก่อนละกันพี่ชายจ๋า มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับพี่ชาย นับหนึ่งครับพี่ นับหนึ่งครับพี่ชายจ๋าสองพันหนึ่งร้อย นี่ เอาไปโพสในกลุ่มนี่สามพันเนี่ยผมว่าหายยังไงก็หายพี่เอาจริงๆผมกล้าพูดได้เลยการันตีได้เลยพี่เนี่ย ได้ไปสองพันหนึ่งนะเอาไปโพสในกลุ่มเนี่ยสามพันผมว่าต้องมีคนรับอยู่แล้วพี่เอาผมพูดจริงๆรายการนี้สองพันหนึ่งร้อยนับดีเลยสามสองหนึ่งพี่โอ้โหน้ำตาผมจะไหล น้ำตาผมจะไหลสองพันหนึ่งร้อยเนื้อนวะสองพันสองพี่บุญทิ้ง พี่ใส่เถอะพี่ชายจ๋ามันเกินนี้อยู่แล้วพี่ เลขโค้ดสี่หนึ่งสามนะครับมีพาราเกาะไหมเกาะใบละแปดร้อยครับพี่ผมมีอยู่ห้าใบ สองพันพี่ขออีกบิดได้ไหมผมไปแล้วผมจะจบให้แล้วพี่ไปเล่นรายการล่างๆดีกว่าพี่เนื้อกลางๆดีกว่าพี่ชายจ๋าสบายใจกว่ากันเยอะเลยพี่โหเล่นเนื้อบนๆไม่ไหวว่ะพี่ไม่มีใครช่วยผมใส่เลยมีแต่คนรอจะกินตับผมอย่างเดียวเลยพี่ สองพันสามร้อยถ้าไม่มีใครให้มากกว่าสองพันสามร้อยแล้ว ยินดีด้วยนะครับโอ้โหโคตรเบาเลยพี่เบาจริงๆว่ะพี่รายการเนี้ยผมพูดกล้าพูดได้เลยว่าโคตรเบาเลยพี่ ขนาด สี่เค ยังจบตั้ง สามพัน ฝาพี่ สามพันหก สามพันเจ็ด พี่ชายจ๋านี่เนื้อนวะหน้ากากงอหลังพายงอไม่ข้าม สามพัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ เอาผมกล้าพูดได้เลย เนื้อบนไม่เล่นแล้วพี่ไม่ไหวไม่มีใครช่วยผมใส่เลยพี่เนี่ยขนาดนวะหน้ากากงอยังไม่ข้าม สามพัน เลยพี่ เออเสร็จเลย สองพันห้าร้อย โหพี่เปิดเนื้อบนไม่ไหวอะมันโหพี่มันไม่มีคนช่วยเล่นนะพี่แล้วมันจบพาราแบบไอ้นี่ทั้งนั้นเลยพี่ชายจ๋า ผมเปิดได้ได้พี่แต่ผมน่าจะโดนไล่ออกอะ ไม่เป็นไรพี่ถ้าไม่มีใครให้มากกว่า สองพันห้าร้อย แล้ว ยินดีด้วยนะครับพี่ชาย จบการประมงพี่ โอ้โหพี่น้ำตาผมจะไหลเล่นเนื้อบนบนทีไรพี่ผมน้ำตาผมไหลทุกทีเลย โอ้โหจุกอยู่ในอกพี่ นวะหน้ากากงอหลังพายงอไม่ข้ามสามพันนะพี่ รายการนี้น่าจะให้รายการเดียวแล้วล่ะพี่ไม่เอาแล้ว ยินดีด้วยนะครับ พี่โตโต้แคปหน้าจอดันเก้าครับ พี่โตโต้แคปหน้าจอดันเก้าครับพี่หนิงขวัญใจ เอ็ม ซี สวัสดีครับ ไปพี่